สบายดีตอนแรกทุกคนเจ็ดโมงแลงตอนนี้กำลังกลับเฮือนเดี๋ยวพอดีจวบแมวลูกสวนมา บุ่มเราไปเอาสาลี่มากำลังจะเอาแปะสาลี่ไปกิน มึงเด้อมึง มันว่าเอิ้นกูจะนอนหน้าเนี่ยมันว่าไปเฮือนพอ <coughs> มันว่าคือว่ากูจะนอนหน้ามันชวนไปเฮือน มาสาลี่กับกูเด้ ไม่หลาย
นู่นนี่นู่นกินเม็ดมั่งยังเม็ดว่ามี
อืม
เอามือ
อืม
เม็ด ตัดเอา
บ่เอามะเขือ
ที่เมื่อคืนนี่
<laughs> ไม่ทุกคนมะเขือนะ โอ้โห มะเขือแต่ละหน่วยนี่ ยังอ่อนในนี้เนาะ
อืมยังเป็น
ยังบ่แก่เธอได้ทุกคนมะเขือนี่มา ปลูกแบบธรรมชาติสุดๆทุกอย่างคือปลูกแบบธรรมชาติอุ้ย
เออสิบัว
เว้นแต่จะหมดเปนี่นะ จิโพล่า
อืม
ฮะเสือทงเนี่ยกูมา
อืมเอาที่มันอืม
เอาไปไม่เท่าคุณต้มจากสองสามมา สองสามมา <laughs> สาลีปีเหมือทุกคนเลยนะนี่อันนี้ไปเอาอยู่ในสวนเนี่ยมีมักแตงไอ้
เตียงอยู่ไหน
โอ้ โอ้มักแตง
ตัดปันกันเนาะ
ตัดปันกัน <laughs> ว่า อืมเฮ้อ
เอาสิ
ตัดละตัด
ฮะ
<laughs> มักแตงมักเดียวตัดกันปันกันกินเอาเมื่อหน้าจะไปเฮือนเนี่ย
เนาะ
<laughs> อันนี้สาลี่ทุกคนนี่ อันนี้สาลี่จะไปเฮือน มักแตงมีแต่มักเดียวเดี๋ยวพอมันยังบ่ทันเป็นมันบ่มีอันเจาะเลย มันจะมีปะนะ
บ่ ลองเห็นจ่อเห็นแต่มาเดียวนี่มื้อนั้นแพงเอามามื้อ
อืม อืม
มื้อนั้นเอาเนาะก็มื้อ
นี่ทุกคน
ตอนนี้เป็นมีสัตว์
อันนี้ไปสวนมามึงอาบอยู่สวนพุ่นมา <laughs> ต้องว่าจังเฮิง
เออ
จะมืดแล้วนี่จะหากลับมาที่เจ็ดโมงแล้วหากลับมา
เมื่อ สัตว์บ่ฮอดเลย ลูกเอากับตัดเอาสังลีซะ
ทางกลับเด้
อืมผ่านอันนี้นะ
อืมเห็นดูเลยดิ
กับเจียวกิน
พาอวดอ้วน อันนี้จะเมื่อหน้าทุกคนนอนหน้ามื้อนี้จะเป็นพ่อกับแม่ส่วนจ่อยก็สิกลับบ้านไปเฮือนเพราะว่าอยู่เฮือนมันก็มีแต่แม่เฒ่าฮักนอนอยู่เฮือนก็เลยต้องไปนอนเฮือนยังอ่อนเนาะ
อืมมันยังกิน
อืม มะแตงยังอ่อนๆทุกคนเห็นไหม มันเป็นตาหวานแฮงเออเบิ่ง
อืม
ป้าน อือหือฮะ มันจะได้หิวเมื่ออันนี้มันเด้อเล็กเส้น
อืม
กับจุเนียเส้นเม็ด
สินพ่อมึงมึงว่าแม่นปะแม่นบ่แม่น
มามา อันนี้คือจะไปเฮือนเด้อทุกคนไปกินอยู่เฮือนเพราะว่าจอยกับแม่เฒ่าอยู่เฮือนเฮ็ดหน่อยพ่อกับแม่ มักแตงมักเดียวก็แบ่งกันกิน <laughs> อันนี้สาลี่เด้อ สาลี่ก็เริ่มได้กินแล้ว บรรยากาศยามแลงเจ็ดโมงแลงแล้วยังยังบ่มืดเทื่อก็ใกล้สิมืดแล้วล่ะเพราะว่าฝนกำลังสิตกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อว่ารักบ๊ายบาย
<laughs>